ได้ง่ายกว่าที่เป็นอยู่เพราะที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องไปยื่นขอไปถึงแม้จะมีพรบข้อมูลข่าวสารก็เถอะแต่ว่าต้องไปยื่นขอขั้นตอนมากมายเหลือเกินนะคะแล้วถามว่าภาคประชาชนคนทำธุรกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ทำก็แล้วแต่เนี่ยถ้าลองจะอยากจะตรวจสอบใครแล้วก็เข้าไป ทำเรื่องร้องขอตรวจสอบตรงนั้นตรงนี้ เดี๋ยวจะเป็นเรื่อง
ค่ะ
กลายเป็นว่าคนที่จะเข้าไปยื่นเนี่ยกลับไม่กล้า
อืม
เพราะ
เพราะอะไร
ระบบอำนาจมืดอันนี้เรียนตามตรงกลัวกันไปหมดนะคะแต่ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะฝากรัฐบาลนะคะมาถึงวันนี้เนี่ยเรื่องข้อมูลข่าวสารควรจะต้องเปิดเผยให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายจริงๆตัวเองเคยพูดนะคะเคยพูดแล้วก็มีบางท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บอกมาว่าเอ้ยถ้าเข้าง่ายมันก็จะง่ายเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราบอกว่าจริงๆแล้วการทำงานของรัฐบาลเนี่ยไม่ควรจะต้องมีอะไรปิดบังประชาชนเลยด้วยซ้ำควรจะต้องเปิดแบบสาธารณะไปเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นถ้าคุณสามารถจะเปิดให้เป็นสาธารณะได้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้การทุจริตคอร์รัปชันลดลง
ค่ะ
เพราะว่าเขาระวังละเพราะไอ้ตรงนี้เนี่ยทำอะไรใครก็เห็น
ค่ะ
ใครก็เห็นก็ไม่กล้า
เออเหมือนอยู่ในที่แจ้ง
เหมือนอยู่ในที่แจ้งคุณอย่าไปทำอะไรที่มัน
ค่ะ
บอกว่าอุ้ยนี่เป็นความลับราชการอะไรไม่จำเป็นแล้วค่ะ
ค่ะ
ถ้าบริสุทธิ์ก็เปิดกันเถอะ
อืม
นะ